สวัสดีค่ะ นะ มาพบกับอ้วนน้อยมงคลชัยนะคะ เช่นเคยนะคะ บรรยากาศเย็นๆ นะคะ ยามเย็นนะคะ ว่าจะพาอ้วนน้อยมงคลชัยของเรามาอาบน้ำนะคะ <laughs> ว่าจะพามาอาบน้ำเก้ออีกแล้ว
สองรอบแล้ว
มาเจอพี่ใหญ่อยู่นะ ทางลงเล่นน้ำเลยนะคะ น้องก็เลยไม่กล้าพาน้องไปเล่นน้ำเนาะนะคะ นี่นะคะ พี่ใหญ่พี่เป๊ปซี่เด้เนาะ มงคลชัย
อีกแล้ววันนี้ หาลูกเกอร์แล้ว
มาเก้ออีกแล้ว อาอ้วนน้อยมงคล จับย่องหน่อย
อันนี้แล้ว เก้ออีกแล้ว
เก้ออีกแล้วจ้า <laughs> เว้ย ว่าจะพามาเล่นน้ำนะ ดู พี่เป๊ปซี่ไหม ว่าจะเอาอนูมาเล่นน้ำสระ เล่นไม่ได้แล้วจ้า <laughs> นู่น <laughs> โอ้ย อาอ้วนน้อยของเรา ไม่ได้เล่นแล้วก็กลับบ้านกันต่อสิครับผม คุณหนูมงคลชัย ปะเรา <laughs> อาบน้ำที่บ้านเหมือนเดิม ก็จะมีนะคะ แม่ทางลงแค่นะคะ ทางนี้เนาะนะ ที่พ่อควาญแม่ควาญเคยพาน้องนะคะ มาเล่นประจำเนาะนะคะ แม่ วันนี้ก็มีพี่ใหญ่นะ พี่เป๊ปซี่นะคะ ก็นะอยู่ทางลงเล่นน้ำของน้องเลยเนาะนะคะ ก็ไม่กล้าพาน้องไปเนาะนะคะ แม่ เพราะว่าพี่เป๊ปซี่นะคะ เขาก็ผูกไว้นะคะ กับในสระเลยเนาะนะคะ แม่ เพื่อความปลอดภัยนะคะ ของอาอ้วนน้อยนะคะ <laughs> ก็เลยนะคะ กลับบ้านกัน ถือว่าเดินออกกำลังกายยืดเส้นยืดสายเนาะมงคล พี่ภูโตก็มากับหนูด้วยเด้ <laughs> วันก่อนนะคะ พ่อควาญพามาก็เช่นเคยนะคะ ไม่ได้อาบนะคะแม่ ก็นะคะ มีพี่ใหญ่นะคะอยู่เนาะนะคะ มีพี่ใหญ่อยู่นะคะ วันนี้ก็พี่ใหญ่ก็อยู่เหมือนเดิมนะคะ พี่ใหญ่ครองแล้วเนาะนะคะ น่าจะได้อาบน้ำที่บ้านกันยาวๆ แล้ว ใช่ไหมหนูมงคลชัย ออกกำลังกายวันละนิดเนาะ <laughs> ออกกำลังกายวันละนิดจิตแจ่มใส ไม่ได้อาบน้ำก็อาบที่บ้านเราก็ได้
เร็วๆ เลย
<laughs> โอ้ย เดินเร็ว เดินเร็วเลย อ่ะ ดูพี่ผู้โต โอ้ย พี่ผู้โต ไป ไม่เป็นไร เราอาบน้ำที่บ้านกันก็ได้
งอน งอน งอน
<laughs> เฮ้ย
เจ็บแล้ว เลยนะ เจ็บ
จะทำยังไงล่ะอ้วน ก็พี่ใหญ่เขาอยู่
พื้นที่ดูไปแล้ว
เขาคลองเนาะ ทางลงเลย
งอน
ไม่เป็นไรป้า เรากลับบ้านนะ ออกกำลังกาย <laughs> ออกกำลังกายก็ดีแล้ว หนูได้ยืดเส้นยืดสาย
งอนแล้ว งอนแล้ว
<laughs>
เออ งอน
งอน งอน โมโห โมโห โอ้ย
มา
หนูไม่ต้องโมโหแล้ว ก็พี่ใหญ่เขาอยู่ พี่ใหญ่เขาอยู่ หนูไปไม่ได้แล้ว
งอน งอน งอน
พี่ใหญ่เขาอยู่ในทางลงเล่นน้ำของหนูเลย
มันมี เอ้ย ไม่ได้ใส่หัว ไม่ได้ใส่หัว
อุ้ย ส่ายหัว <laughs> อ่ะ แล้วหนูจะโมโห หนูจะงอนอะไร
พี่ใหญ่เขาอยู่ลูก
เนาะ ปะ ปะ ปะ
งอน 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 มา
รถเด้อพ่อ รถ
มาแล้ว มา งอน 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 เดี๋ยวพี่งอนอีกแล้ว
โอ้ย
ทางมาอยู่
ก็ยังดีหนูได้เดินออกกำลังกาย
แม่ไปดูก่อนว่ามีช้างอยู่ไหม
ไม่ต้องไปดูหรอก ก็พาน้องออกกำลังกายไปในตัวเลยไง
อยู่ที่แม่
<laughs> แหม พ่อพจน์บอก อ่ะ ให้แม่ควานนะคะ ขับมอเตอร์ไซค์ไปดูก่อนเนาะนะคะ แม่ว่ามีพี่ใหญ่อยู่หรือเปล่านะคะ ก็แม่บอกไม่ต้องหรอก พี่ใหญ่อยู่เราก็พาน้องออกเดินเหมือนเคย
ไม่ใช่แบบนั้นนะ ตัวเล็ก
<laughs> พ่อควานบอกไม่ใช่แบบนั้นนะ อ้วนน้อยของเรางอนนะคะ งอนไม่ได้เล่นน้ำสระ โอ้ย วันก่อนพ่อควานพาไปก็ไม่ได้เล่นเนาะ ไปเจอพี่ใหญ่ ไปเจอพี่ใหญ่เหมือนเดิม วันนี้ไปก็เจอพี่ใหญ่ใช่ไหม เออ
รอบสาม รอบสาม
โอ้ย
รอบสองพลาดแล้ว รอดูรอบสาม เอาละ
รอบแรกก็พลาด รอบสองก็พลาด เดี๋ยวรอดูรอบสามว่าจะได้อาบหรือเปล่าเนาะนะคะ
รอดูรอบสาม
ไม่เป็นไร มา เราได้เดินออกกำลังกายแค่นี้ก็ดีแล้วแหละ จะได้ยืดเส้นยืดสาย เมื่อวานก็พาเดินยาวๆ ทางไกลเลยเมื่อวาน
รอดูรอบสาม
<laughs> รอดูรอบสามอีกว่าหนูจะได้อาบหรือเปล่านะมงคล
โอ้ย
อะ รอดูรอบสามอีกว่าหนูจะได้อาบหรือเปล่า ไม่เป็นไร เดี๋ยวให้พี่ใหญ่เขาคลองก่อน ให้พี่ใหญ่เขาคลองสระก่อน เดี๋ยวหนูก็ได้อาบแหละ
ไม่ได้ดูคนนี้
เอ๊ะ ไม่เป็นไรเนาะอ้วน ได้ให้อ้วนเดินออกกำลังกาย ได้ทานผลไม้หวานๆ หมดก็ออกกำลังกายยืดเส้นยืดสาย
ส่ายหัวเลย ส่ายหัวเลย
<laughs> ลำไส้จะได้ทำงานดีๆ เนาะ มงคลชัย โอ้ย กลับมาส่ายหัวเฉยเลย แล้วเราบิดเน้นแล้ว กลับมาส่ายหัวเฉยเลย อ้วนบอกว่าไม่ไหว ไม่ไหว มากี่รอบกี่รอบไม่เคยจะได้อาบน้ำสระเลยนะคะ ส่ายหัวเฉยเลย
สระประจำของน้องนี่
<laughs> ไม่เป็นไร เดี๋ยวรอบสามแล้วค่อยว่ากันอีกเนาะ หมูอ้วนเนาะ รอบสามรอลุ้นว่าหนูจะได้อาบอีกไหมนะอ้วนนะ เฮ้ย
ขอโทษ เนาะ ขอโทษ ขอโทษครับ
อ่ะ กินหญ้า กินหญ้าหนู ไอ้ตุ้งมัว เออ กินเตะ อ่ะ กินหญ้ารอ
ขอโทษครับ ขอโทษ
เอ้ย ไหน
ขอโทษ
เอ้ย เดี๋ยวรอรอบสามก่อน รอบสาม รอบสามหนูจะได้อาบไหมนะ มงคลชัยนะ อ่ะ หนูกินหญ้ารอไป กินหญ้าเลย
สองครั้งแล้วเหรอ
วันนี้ฟาวอีกแล้ว
ช่วงนี้พี่เป๊ปซี่เขา ตาเป๊ปซี่เขาไปโผล่ตลอดเลย
อ่ะ หนูกินหญ้าของหนูไป
ขอโทษ ขอโทษ ขอโทษ
ไหน เอา หญ้าก็ไม่อยากจะกิน หนูอยากจะอาบน้ำสระครับผมพ่อ พาไปเลย พี่เป๊ปซี่เขาครอง อ่ะ หนูจะกล้าเล่นบ่
เดียวที่ลงง่ายๆ
<laughs> ฝั่งนู้นก็ชันมาก ไม่กล้าให้หนูลงเลย ทางนู้นชันมากเลยอ้วน
ใจเย็นลูก ใจเย็น เดี๋ยวยังไงต้องได้อาบแล้ว